ครับพี่น้องชาว เกษตรกรปลูกมันเฮา ลูกหลานมือใหม่ ที่ นะครับการ ปลูกมันสำปะหลังเฮานะครับเฮาเฮ็ดจังไดจะได้ถึง ต้น ท่อนพันธุ์นะครับจะได้ทั้งหัวใหญ่หัวยาว น้ำหนักดีนะครับมันก็ต้องเริ่มต้นจาก ที่แรกๆเลยนะครับเนาะ กะมาเล่าสู่กันฟัง นะครับเริ่มจากการเตรียมดิน นะครับเตรียมดินให้พร้อมหลังจาก นั้นก็ ไถยกร่องปลูก หลังจากไถยกร่องปลูกแล้วเขาก็มา คุ้มหญ้า คุ้มหญ้าให้ได้นะครับ คุ้มหญ้า จากนั้น มันสำปะหลังเฮาแตกยอดแตกกอแตกแขนงขึ้นมา เขาก็มาใส่ปุ๋ยนะครับปุ๋ย ใส่ที่แรกก็ต้องเป็นปุ๋ยตัวหนาสูงนะครับเพื่ออย่าง เพื่อเขาจะได้เร่ง อาจจะได้เร่งลำต้นให้เพิ่นโตไวๆโตขึ้นมาคุ้มหญ้าอีกแห้งหนึ่งนะครับหลังจากเขาใส่ยาคุ้มแล้ว เขาก็มาอาศัยต้นมันเขานี่ละ คลุมหญ้าอีกเทื่อหนึ่งนะครับ แต่เส้นแปลงนี้ครับนี่ คุ้มหญ้าได้แล้วนะครับ หลังจากที่ มัน โตมาเห็นไหมครับนี่ อ่าบ่มีหญ้าเลยนะครับพี่น้อง แปลนนะครับถึงมีกันหน่อยมาก เบิ่งลำต้นพอดีครับสูง สูงได้เม็ดประมาณเม็ดยี่สิบแล้วครับเม็ดยี่สิบ นะครับหลังจาก อ่าปลูกแล้วเขาก็ใส่ปุ๋ยตัวหนาสูงก็คือใส่ เอาไนโตรเจนก่อนนะครับ N นะครับ เราก็ใส่ N ก่อน ตัวหนาสูงหลังจากสูงได้ที่แล้วเขาก็มาเพิ่มตัวกลาง นะครับขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง พี่นะครับ มาเพิ่มพี่ขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง หลังจากเพิ่มพี่แล้วเขามาใส่ตัว K นะครับ นะครับฟอสฟอรัสแล้วมาใส่ โพแทสเซียม นะครับให้หัวใหญ่หัวยาวนะครับ ถ้าเฮ็ดจังซี่ได้นะครับเขาก็จะได้ทั้ง อ่า ต้นที่สูง พอดีพอเหมาะนะครับ เพื่อเขาจะได้เอาไว้ทำพันธุ์พี่น้อง หลังจากนั้นเขาก็จะได้หัวใหญ่นะครับนี่ แต่เขิบนี่ครับ เป็นหัวเดียวคุยคุยเบิ้งก็ได้พี่น้อง เห็นบ่ครับ ในทั้งหัวทั้งลำไปพร้อมกันพี่น้องเขาบริหารจัดการถูกต้องนะครับ จากนั้นเขาก็ฉีดพ่นด้วยฮอร์โมนนะครับ ฉีดพ่นทางใบนะครับ เป็นปุ๋ยเสริมหาปุ๋ยเกล็ดนะครับ อาจจะเป็นสูตร ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ หรือว่าสิบห้าหายี่สิบนะครับ เป็นเอามาเสริมนะครับ เอามาเสริมฉีดเสริมนะครับ นี่ของผมนี่ครับ นี่ผมฉีดใบแหล่ใบเขียวเลยครับ ใบแหล่ใบเขียวงามมั่นวับเลยนะครับ บ่งบอกถึงคลอโรฟิลนะครับ เป็นสางคลอโรฟิลเห็นบ่สีเขียวแบบนี่แหละครับ สังเคราะห์แสงได้ดีนะครับ สังเคราะห์แสงได้ดีไปเลี้ยงเงาเลี้ยงหัวเลี้ยงลำต้นนะครับ นี่ครับ นี่กำลังได้เอ่อมันได้สองเดือนกว่าๆนะครับ แต่ว่าได้ประมาณเม็ดเม็ดสามสิบแล้วนะครับ กว่าจะได้เจ็ดแปดเดือนหรือว่าปีหนึ่งนะครับ คาดว่าน่าจะเม็ดห้าสิบเม็ดหกสิบนะครับ เพราะว่าเราจะเราต้องหยุดไว้นะครับ หลังจากที่มันขึ้นมาได้สูงแล้วนะครับเราจะหยุดความสูงไว้เลยนะครับ โดยบ่ต้องไปใส่อ่าปุ๋ยตัวหนาหรือว่าตัวกลางหลายนะครับเรามาเน้นตัวถ่ายนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเราก็อย่าอย่าปะ หมายถึงว่าอ่าปุ๋ยทั้งสามตัวเราก็ต้องคงที่ไว้ทั้งสามตัวคือเก่านะครับ เอ็น พี เค นะครับต้องคงที่ไว้อ่าอ่า N กับ P นะครับต้องคงไว้ในจังน้อยนะครับ เพื่อให้ลำต้นกับใบเพิ่นนะครับ กับหัวเพิ่นนี่แข็งแรงนะครับเราก็มาเน้นตัวถ่ายแป้งน้ำตาลนะครับ หลายๆในช่วงหลังนะครับ ครับขอบคุณขอบคุณที่พี่น้องได้รับชมช่องพ่อใหญ่กีkonpataibanนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับด้วยขอบคุณหลายๆนะครับบ่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวไทยชาวลาวนะครับ ที่ติดตามชมช่องพ่อใหญ่กีkonpataibanสิ่งละอันพันละหน่อยเอามาฝากกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม